จะ มาถ่ายเพลง Butter Bear นั่นเอง พามาดูเบื้องหลังของการถ่ายทำกันว่าจะเป็นยังไงสามตัวนะคะ ไม่ใช่นี่น้องแซมมูแล้วก็นี่น้องเจนมูนะคะ
เจนนี่ ถ้าไม่ได้ walk แล้วจะเหมือนขาดใจตาย
ถูก
โอเค
อ้าว เพราะว่า
เตือนไม่ครบ
ไม่มีเพื่อนเฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ Hunter Village เย้ วันนี้นะคะเราก็ จะ มาถ่ายเพลง Butter Bear นั่นเอง เป็นเพลง cover ของพวกเรานะคะที่ทำกันรายการ Behind the Scene with DEVI ค่ะ
คือ
ไม่รู้คิดเมื่อกี้
ถือไมค์
ใช่คือวันนี้
เปิดใหม่เปิดใหม่ถือใหม่
อ่ะสวัสดีค่ะ อะไรบ้าจี้ตามเกิน วันนี้เราก็จะพามาดูเบื้องหลังของการถ่ายทำกันว่าจะเป็นยังไงคะยังไงวันนี้เราในธีมอะไรพวกเรา
วันนี้มาในธีมมัมมี่น้องเบน
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะแนะนำตัว
ชื่อเจนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะหมีจีนโฮค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เหมือนนก
สวัสดีค่ะ
หมีตองตอง
ชื่ออะไรคะ
คำมูค่ะ
เอ้ย
ค่ะสามตัวนะคะ ไม่ใช่นี่น้องแซมมูแล้วก็นี่น้องเจนมูนะคะ
เจนนี่
วันนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ก็ยังไงถ้าแบบว่าเพลงออกแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเพราะว่าเพลงนี้เราจะลงในช่องของ
Cosmos
นะคะ แต่ว่าเบื้องหลังก็มาดูได้ที่ช่องนี้นะคะ
เดวี่นะคะ
ยาขายของนิดนึง
ได้เลย
ขายของขายของเพราะว่าชอบทำมากถ้าไม่ได้ vlog ก็คือเหมือนไม่ได้ใช้ชีวิตนะคะ
เริ่ม
ถ้าไม่ได้ walk แล้วจะเหมือนขาดใจตาย
ถูก
โอเค
ทานโทษนะคะ ลงได้หรือเปล่า
ตอนนี้ผมหลุดไปครึ่งนึงแล้ว เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องเอาไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้จะสนุกแค่ไหนนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ เราติดตามกันไป
เย้
อ่ะไหนเป็นยังไงกี
ดูได้เลยค่ะ
ดูได้เลยค่ะกำลังคิดอยู่ว่าเราจะปิดม่าน คือเอาแค่แบบสดสดขนาดนี้ยังดูแบบละมุนอะ
จริง
นี่ยังไม่เกรดสีเลยนะ
จริงสวยเนาะ
เพราะเราสวยกันหมดไง
หนูสวย เบบี้สวย
ไม่เป็นโอ้ยโหตกมาก
โอเค เอาปึ้ง เห็นพี่ตอมด้วยนะรู้ยัง
ฮะ
ใช่เห็นพี่ตอมด้วย
แต่ต้องกำลังหวีผม
พี่ตอม
ว้าว อ้าว จะเอาไหม
จะต้องเอาฟุตไหนอะ คือมันมีเยอะมากเลยเอางี้ มาหลายเหตุการณ์ จังหวะนี้แหละค่ะ จังหวะ สามชาติเฮฮาปาตกี้ปาตโก
น่ารักมั้ยไม่รู้แต่รอให้รักอยู่นะรู้ไหม ดูแลแบบไม่พัก เพราะหวังได้รักไม่ใช่
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถ่าย cover หมีน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็เหลืออยู่สองคนนะคะ เพราะว่า
เพื่อนไม่ครบ
ไม่มีเพื่อนเฮ้ยไม่ไม่คนอื่นก็แบบว่าไปกินข้าวกันแล้ว แล้วก็แยกย้ายกลับบ้าน
ใช่
แต่เราก็ยังไม่ได้กลับเพราะว่าเรามากินข้าวร้านข้าวกันอยู่
ใช่
อ่ะเป็นยังไงบ้างรีวิวซิวันนี้ถ่าย
วันนี้ถ่ายแบบชิลเวอร์
เออ
คือคนถ่ายชิลแต่ว่าคนตัดอาจจะไม่ชิล
นี่นะคนถ่ายเดี๋ยวให้ดูคนถ่าย
คนตัดอาจจะไม่ชิล
นี่ค่ะ
แล้วคนไทยกับคนตัดคือคนเดียวกันค่ะ
ดูคนถ่ายของเรานะคะ วันนี้เป็นไงอะ
ดีครับ
ดี
ถ่ายแบบว่ากองโจรมาก
ถ่ายง่ายไหม
ใช่ อันนี้คือไมค์หรืออะไร อันนี้คือ
ต้องฝั่งนี้
ก็คือแบบว่ากำลังแบบว่าก็คือบังคับให้พูดอยู่คือไม่สามารถ
อ๋อปืนจี้
พูดแบบเยอะๆไม่ได้
เอออ่ะอ่ะยังไงต่อนะ
อ่ะแล้วยังไง
ดีถ่ายถ่ายง่ายดีครับ
เอออ่ะถ่ายง่ายดี
แต่ตัดยากดีครับ
ตัดยากดี
ตัดอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปปวดหัวตอนตัด
อ่ะโอเค กลับมาที่พวกเรา อ่ะเป็นไงแพมวันนี้ถ่าย
ก็เป็นเพลงน่ารักน่ารัก แล้วก็คือเป็นการบีบชุดที่น้อยมากหมายถึงว่าแบบ แค่บอกว่าสี earth tone จบ แล้วคือมาถึงวันเนี้ยทุกคนมาด้วยกันมากนะชุดอะ
ก็คนละแนวอยู่
แต่ว่าหมายถึงสีไง
อืม
แบบความแบบไปด้วยกัน
แต่ก็คือมันอยู่ที่แบบ
สไตล์
ของทุกคนอะไรอย่างงี้ว่าแบบสไตล์แบบคนนี้เป็นยังไงอย่างแบบว่า เจนนี่ก็มาในลุคเหมือนเดิม กระโปรงสาว
โจโจ้ด้วย
เป็นกระโปรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
เหมือนเดิมพี่จีนก็จะแซบแซบไม่โป๊บนก็โป๊ล่าง แล้วก็แพมก็
มันแต่ว่าวันนี้โปโปทั้งบนทั้งล่าง
เหมือเดิม วันนี้พี่พี่จีนโป๊ทั้งบนทั้งล่าง
เหมือนกันปะ
ต้องตัดภาพไปดูพี่ซี
ถูก
ไม่ไหวจริงๆคนนี้แซบแซบสุดๆ ไม่ว่าพี่จะน่ารักแค่ไหน เขาก็ยังคงแซบ
เหมือนเดิม
แล้วแพมมูก็
โจโจ้ด้วย
น่ารัก พี่ตอมนี่ไม่ต้องพูด บอกเลยว่า
สาวญี่ปุ่นอะ
สาวญี่ปุ่นคือน่ารักทุกงานแบบว่าคือพี่ตอมอะน่าเป็น feel แบบคือเขาน่ารักไง
ใช่ใช่ใช่
เขาก็เลยแบบว่าพูดแต่อย่างเงี้ยเขาก็น่ารักอะไม่รู้เขาน่ารักในสายตา
เฮ้ย
คิมิโนโตะนี่นะ ไม่แต่เขาน่ารักในสายตาหนูจริงแบบว่าเป็นเหมือนแบบ พี่พี่ตัวน้อยอะไรเงี้ย
อืม
อืมแบบพี่ตัวน้อยตัวนี้ จริงแบบซุกเป็นแบบคนที่แบบ เราต้องปกป้อง
ทุก
อืม ใช่ประมาณนั้นนะคะคนไว้เดี๋ยว
ครับ อืม
เราก็มีใครอีกนะ ไม่มีแล้วหมดแล้ว เรารีวิวหมดแล้วใช่เสร็จแล้วก็เพลงต่อไปเราจะ cover เพลงอะไรนะคะ ก็ต้องรอติดตาม วันนี้เขาเรียกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงออเดิร์ฟที่จะเข้าสู่ขั้นตอนจริงนะคะ
เพลงที่แบบสานฝัน
ใช่สานฝันคนเป็นแม่อย่างเรา
ใช่
เป็นน้องอยากแบบ
มัมหมี่น้องหมีเนย
เป็นมัมมี่น้องหมีเนยชูเพลงต่อไปนะคะ แล้วก็รอฟังนะคะทุกคนว่าจะเป็นเพลงอะไรต่อไป
Wow.
วันนี้เราก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้ เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่วันนี้นะคะคลิปอาจจะสั้นนิดนึงต้องกลับกลับขออภัย ฝากกดไลค์กดแชร์ก็กด subscribe ด้วยค่ะ ช่อง deviyabha กดตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็คลิปต่ออ่ะต่อไปคลิปอื่นนะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่ในช่อง แล้วก็คลิปที่ cover หมีเนยก็ไปดูช่องคอนมอสนะคะ บ๊ายบาย